สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรนะคะเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม 3 นอยในงวดนะคะของวันที่ 24 เดือนสิงหาคม 2568 นะคะ วันนี้นะคะมาแบ่งปันสูตร 1 เม็ดเดียว สูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมนะคะน้องเอสก็ขอบคุณพี่ๆนะคะ ทุกท่านที่มาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ด้วยนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะพี่ๆท่านใดที่มารับชมนะคะน้องเอสก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้มาเด้งๆเลยนะคะ กับ สูตรชุดสรุปนะคะ เมื่อวานนี้ก็มานะคะ ส่วนท่านใดนะคะสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ สามารถแอด ID Line มาได้นะคะ เป็นกลุ่มฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเนาะ เมื่อวานนะคะ วันนี้ มืดหน่อยนะคะ ขออภัยนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้ ให้ 3 นะคะกับ 5 นะคะพี่ๆเมื่อวานนี้ให้ 3 กับ 5 ตัวเน้นของเราน้องแอดเน้นวิ่งรูดที่ 3 นะคะ ก็เข้าไปในรอบ VIP นะคะ VIP มาที่ 39 แล้วก็ 03 นะคะ รอบ VIP ของเรามาบนล่างนะคะพี่ๆมาในตัวที่น้องแอดเน้นให้เลยนะคะ 03 เข้าไปในเลขล่างแล้วก็ 39 เน้นให้นะคะพี่ๆดูมาในตัวเน้นด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ มาบนล่างเลยเนาะสำหรับรอบ VIP นะคะ วิ่งรูดที่ 3 มาในตัวเน้น 30 กับ 39 นะคะ ส่วนในตารางนะคะพี่ๆในตารางเมื่อวานนี้เข้าไปที่ 30 กับ 39 นะคะ 39 30 นะคะ มาในรอบ VIP บนล่างนะคะ ส่วนรอบอื่นนะคะเข้าไปที่ 80 นะคะ 80นี่มาในรอบ พิเศษ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ สูตรนี้เนาะท่านใดที่นำไปเสี่ยงโชคนะคะ ปังๆทั้งเลขตารางแล้วก็เลขสูตรนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะน้องแอดฝากคำเตือนนะคะ แนวทางนะคะ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดปะปนกันไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้ลงแนวทางช้าต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ขอให้ปังๆนะคะพี่ๆเนาะก็ฝากด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่หรือว่าพี่ๆสมาชิกนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะพี่ๆ ก็ช่วยๆกัน เปิดการมองเห็นด้วยนะคะพี่ๆยอดวิวน้อยมากๆเลยนะคะ ขนาดแนวทางเข้านะคะ แนวทางก็ การรับชมก็ยังน้อยนะคะ ต้อง ขอบคุณนะคะพี่ๆที่ช่วยกดไลค์นะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากด้วยนะคะ แนวทางนะคะวันนี้ก็ขอให้มาเด้งๆปังๆเหมือนเมื่อวานนะคะพี่ๆเนาะ วันนี้น้องแอฟได้เด่นที่ วันนี้ได้เด่นที่ 7 ได้เด่นที่ 7 กับ 6 วิ่งรูด 7 นะคะ วันนี้เนาะ วันนี้ขอให้แนวทางน้องแอดนะคะ เดินต่อนะคะพี่ๆ เนาะ ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะคะ 79 นะคะ ส่วนในตารางก็จะมี 7 มี 6 มี 2 มี 9 มี 4 แล้วก็มี 0 นะคะพี่ๆ เด่นที่ 7 กับ 6 จับคู่จับวินได้นะคะพี่ๆ เมื่อวานนี้ตารางก็มาเด้งๆ เนาะ เดี๋ยวมาดูตัวเน้นนะคะ เน้นในสูตรนี้น้องแอดเน้นไปที่ 70 76 74 72 นะคะ ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะคะ ชื่นชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะพี่ๆ เนาะ เน้นไปที่ 5 คู่นะคะ 70 72 74 แล้วก็ 76 79 นะคะ ขอให้ทุกท่านที่มาติดตามวันนี้รับทรัพย์นะคะ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ก็อย่าลืมท่านใดอยากจะเข้ากลุ่มฟรีนะคะ สามารถแอดมาได้นะคะ ID Line ON นะคะ 977211 นะคะ หรือว่าท่านใดที่ยังไม่ได้เข้านะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ